อ๋อ
เอ็นโพวาเรียใช่ไหมนะจ๋อ ไข่เอ็นโพวาเรียใช่ไหม
<laughs>
ไป lyssna เลย lyssna เอ้ย lyssna เลย lyssna เอ้ย titta titta เอริกา first
เอาฟังฟังฟังเขาจะประชุมลูกประชุม
Men vissa som inte finns namn, men de är lika. Har du redan tagit en som är lika som den du har tagit?
ไป นั่นแหละน้ำกอไม้นั่นแหละ เออให้มันเห็นโซ เนี่ยแหละย่อมมาทุกลูกไว้แถวนี้แหละนะจอม บ่เหลือ
Det är fin vägen där borta.
Var det bra? คนละพนำเน็ต โอเค Bara plocka den. อืม